สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระคำให้ชีวิตด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาอ่านหนังสือเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณของท่านอาจารย์ฮัดสันเทเลอร์ด้วยกัน นะครับ นะเราต้องขอบคุณกนกบรรณสารนะครับที่อนุญาตให้เรานำหนังสือเล่มนี้มาอ่านกับพี่น้องนะนี่เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งเลยครับที่ผมหนุนใจครับให้พี่น้องมีโอกาสที่จะมีไว้อ่านเป็นส่วนตัวแล้วก็ใคร่ครวญทบทวนชีวิตของเราเพราะ ชีวิตของท่านฮัดสันเทเลอร์นั้นสะท้อนหลายสิ่งหลายอย่างในฝ่ายจิตวิญญาณที่เราเองจะต้อง มีการฝึกฝนแล้วก็เติบโตขึ้นในการติดตามพระเจ้านะครับนะ พี่น้องครับครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับนะฮัดสันเทเลอร์ก็ได้สูญเสียนะครับนะ แม้จะใช้คำว่าสูญเสียก็ไม่ถูกนักนะครับนะคือภรรยานะครับมาเรียเนี่ยครับที่ท่านรักมากแล้วก็อยู่ด้วยกันมา12ปีครึ่งร่วมกันรับใช้ที่ประเทศจีนอย่างทรหดอดทนก็มาจากไปแต่จิตใจของฮัดสันเทเลอร์นั้นก็เศร้าโศกเสียใจเขาคิดถึงเธอแต่ขณะเดียวกันนั้นเขาก็พบว่าวันเวลาที่เขารู้สึกทุกข์โศกเจ็บปวดนั้นพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเขาเติมเต็มส่วนที่ขาดอยู่ให้เต็มล้นและก็มีพลังในการก้าวเดินนะครับท่านรู้สึกมั่นใจใน พันธสัญญาและเสียงเรียกที่พระเจ้าทรงมีต่อท่านในการมาประเทศจีนและก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำงานใน ประเทศจีนต่อไป นะครับนะ แล้วก็ ฮัดสันเองก็ล้มป่วยลงนะครับนะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขานอนไม่หลับติดต่อกันหลายคืนนะเขารู้สึกว่าโศกเศร้าแล้วก็ คิดถึง มาเรียมากแล้วก็คิดถึงลูกๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาก็ จดหมายถึงคุณเบอร์เกอร์นะครับนะ บอกเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะถึงเรื่องความสูญเสียนะซามูเอลโนเอลภรรยาสุดที่รักไปอยู่กับพระเยซูคริสต์แล้วที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ลูกโทษครับ ฮะถูกแล้วครับเนาะแล้วก็ลูกอีกที่อีก3คนที่อยู่ไกลนะครับนะแล้วก็ลูกคนเล็กเทียนเปาก็ไปอยู่ที่หยางโจวนะครับนะ นั้นพ่อท่านเองก็ มารู้สึก หนักใจกับจลาจลที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนแล้วก็การรบพุ่งในยุโรปที่รัสเซียนะครับนะเข้าข้างไซปรัสนะครับที่จะไปสู้กับฝรั่งเศสส่วนอังกฤษนั้นก็เข้าข้างฝรั่งเศสก็ยังไม่รู้ว่าออกมาเป็นยังไงแต่ ท่านเองอยู่อีกซีกโลกหนึ่งก็เขียนจดหมายถึงลูกครับแล้วก็สอนลูกให้ลูกรู้ถึงเคล็ดลับการเติบโตฝ่ายวิญญาณของท่านนะครับโดยการที่ท่านเองนั้น ไว้วางใจพระเจ้าแล้วรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตกับท่านเสมอๆเพราะฉะนั้นท่านก็พยายามให้ลูกเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ให้ลูกบอกน้าเอมิลี่ให้สอนลูกในเรื่องนี้เพราะว่ากว่าคุณพ่อจะมาก็รู้เรื่องนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นมือนะครับนะวันนี้เรามาต่อเนื่องกันนะครับนะหลังจากมาเรียเสียชีวิตฮัดสันเขียนถึงเอมิลี่ว่าคุณคงจะรักเมตตาลูกๆของผมมากยิ่งกว่าเก่าเพราะนับแต่นี้ไปพวกเขาไม่มีแม่อีกแล้วพระเจ้าจะทรงช่วยคุณให้มีความอดทนกับพวกเขาและสอนเขาด้วยความรักโดยชี้ถึงทางที่ถูกต้องแทนที่จะติเตียนอยู่ร่ำไปเช่น อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าผมพลาดในจุดนี้ และเดี๋ยวนี้มีแต่คุณเอมิลี่ที่จะช่วยแก้ไขข้อบกพร่องของผม ให้กับลูกๆที่เขาจะเติบโตขึ้นไปและทำสิ่งที่ถูกต้อง พี่น้องครับฮัดสันส่งจดหมายถึงลูกอีกครั้งหนึ่งว่าลูกรักของพ่อพ่ออยากให้ลูกรักพระเยซูมากๆและจงรู้ด้วยว่าพระองค์ทรงรักลูกมากจริงๆลูกรู้ไหมว่าพ่อซึ่งกำลังอยู่ไกลจะดีใจมากถ้าจะได้พบได้คุยได้อุ้มได้กอดลูกๆทำนองเดียวกันพระเยซูก็จะยิ่งดีใจมากกว่านี้สักเพียงใดเมื่อลูกคิดถึงและพูดคุยกับพระองค์ด้วยความรัก อย่าคิดว่าพระองค์คอยแต่จ้องจับผิดเอาโทษลูกแต่จงคิดถึงความเลิศประเสริฐและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ซึ่งสามารถทำทุกสิ่งได้แต่ขณะเดียวกันก็เปี่ยมล้นด้วยความอ่อนโยนและเมตตา เมื่อลืมตาขึ้นในตอนเช้าขอให้ลูกพูดกับพระองค์ออกเสียงหรือในใจก็ได้เช่น อรุณสวัสดิ์ พระเยซูที่รักหนูดีใจมากที่พระองค์อยู่กับหนูตลอดคืนและปกป้องคุ้มครองหนูสอนหนูว่าพระองค์ทรงรักหนูมากแค่ไหนวันนี้ขอพระองค์คุ้มครองความคิดจิตใจให้หนูคิดถึงแต่สิ่งที่ดีขอดูแลริมฝีปากให้หนูพูดแต่คำไพเราะอ่อนหวานช่วยหนูให้รู้ว่าอะไรถูกต้องและทำในสิ่งนั้น พระองค์ทรงพอพระทัยเมื่อเราพูดคุยกับพระองค์นะลูก เมื่อพ่อเดินคนเดียวพ่อส่งเสียงคุยกับพระองค์บ่อยๆและบางครั้งก็คุยกับพระองค์ในใจอย่าลืมนะลูกรักว่าพระองค์อยู่กับลูกเสมอไม่ว่ายามหลับหรือตื่นไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ที่ไหนพระองค์ทรงประทับอยู่กับลูกอย่างแท้จริง แม้ลูกจะมองไม่เห็นพระองค์ก็ตามทีดังนั้นพ่อหวังว่าลูกจะไม่ทำให้พระองค์ผู้เป็นสหายเลิศของลูกเสียใจ และเขาก็เขียนจดหมายถึงเอมิลี่อีกนะครับบอกว่าผมได้เขียนจดหมายถึงลูกที่รักอีกครั้งหนึ่งผมปรารถนาให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กถึงความจริงอันเลิศประเสริฐซึ่งมาถึงผมเอาตอนที่ผมโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซู ความจริงนี้ดูเหมือนไม่ยากไปกว่าความจริงในเรื่องความรอดหรือการไถ่บาป ทั้งสองอย่างนี้ล้วนต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเท่านั้น ทั้งสองอย่างนี้ล้วนต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเท่านั้น เขาย้ำกับคุณเอมิลี่เพื่อให้คุณเอมิลี่นั้นใส่ใจและสอนเรื่องราวเหล่านี้กับลูกเพื่อลูกของเขาจะได้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าและก็เติบโตขึ้นในความเชื่ออย่างมากมายอย่างแท้จริงต่อไปครับพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่ฮัดสันนั้นพยายามปลูกฝังลงไปในชีวิตของลูกแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันนะครับ พี่น้องครับความตึงเครียดในประเทศจีนระหว่างนั้นไม่เบาบางลงเลยเมื่อเห็นว่าชาวยุโรปมัวยุ่งกับการสงครามเจ้าหน้าที่ชาวจีนจึงไม่ใส่ใจกับปัญหาของชาวต่างชาติที่ถูกคนจีนต่อต้านในประเทศจีนฮัสสันชี้แจงถึงสถานการณ์เลวร้ายเหล่านั้นและเรียกร้องให้บรรดาเพื่อนฝูงและผู้สนับสนุนร่วมใจกันอดอาหารอธิษฐานในวันที่ 31 ธันวาคมเขาได้เล่าว่าครับ ปีนี้ผิดกับปีอื่นๆสักหน่อยทุกคนในคณะของเราไม่มากก็น้อยต้องเผชิญกับอันตรายความสับสนและความทุกข์ยากแต่พระเจ้าทรงช่วยเราให้รอดพ้นมาได้บางคนที่ได้ดื่มถ้วยแห่งความทุกข์ ยากมากกว่าแต่ก่อนสามารถเป็นพยานได้ว่าปีนี้เป็นปีที่มีพระพรมากที่สุดและสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้สำหรับผมเองเป็นปีที่ทุกข์ใจเหลือแสนแต่ก็รับพระพรมากที่สุดในชีวิต ปีนี้เป็นปีที่ผมทุกข์ใจเหลือแสนแต่ก็เป็นปีที่ได้รับพระพรมากที่สุดในชีวิต พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเราได้พิสูจน์ความสัตย์จริงของพระเจ้าฮัดสันบอกอย่างนั้นนะครับฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่จะประคับประคองเราไว้ในยามยากลำบากและประทานความอดทนท่ามกลางความทุกข์ยากสามารถช่วยเราให้รอดพ้นจากพยันตรายและถ้าหากมีภัยพิบัติหรือความทุกข์ยากมากกว่านี้ขวางหน้าเราก็หวังว่าเราจะเผชิญกับมันด้วยความมั่นใจในพระเจ้าที่เข้มแข็งขึ้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมากมายพวกคริสเตียนชาวจีนเห็นว่าทั้งเราและเขาต่างก็ตกอยู่ในอันตรายเช่นเดียวกัน สถานการณ์ต่างๆนี้บีบคั้นให้เขามองหาความช่วยเหลือจากพระเจ้ามิใช่อำนาจของชาวต่างชาติ เราไม่ได้มาประเทศจีนเพราะงานรับใช้พระเจ้าที่ นี่ง่ายหรือปลอดภัยแต่มาเพราะพระองค์ทรงเรียกเรามา มนุษย์ไม่ได้ให้หลักประกันว่าจะปกป้องคุ้มครองพวกเราแต่เราไว้วางใจในพระสัญญาที่ว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่ด้วย ถ้าหากมีสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นอันตรายใหญ่หลวงเกิดขึ้น ผมหวังว่าเราจะได้รับพระคุณเพียงพอที่จะสำแดงความมั่นใจในพระองค์อย่างจริงใจ พี่น้องครับคนจีนที่นั่นก็รู้สึกหวั่นไหวเพราะความน่ากลัวในสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกันต้นปี 1871 โรคตับของฮัดสันก็กำเริบขึ้นส่วนปอดไม่ใช่เจ็บอย่างเดียวแต่ทำให้เขาหายใจขัดขัดตลอดเวลาด้วยการนอนไม่หลับส่งผลให้ร่างกายล้มเจ็บลงและจิตวิญญาณท้อแท้ดูเหมือนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกลับบ้านเพื่อฟื้นฟูสุขภาพและดูแลงานในคณะอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ขอบคุณพระเจ้านะครับนะแม้ว่าท่านเองจะ โศกเศร้าเนื่องจากมาเรียจากไปนะครับในอีกปีหนึ่งท่านก็ทุกข์เจ็บป่วยแล้วก็ลูกก็เจ็บป่วยแต่ท่านก็ก้าวผ่านในแต่ละก้าวมาได้และยังหนุนใจให้ลูก ที่อยู่ที่อังกฤษเติบโตขึ้นในความไว้วางใจพระเจ้าและเรียกร้องให้ พี่เลี้ยงเด็กนั้นช่วยสอนพวกเขาในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เขายังเอาใจใส่คนจีนที่นั่นแล้วก็หนุนจิตชูใจว่าพระเจ้าเท่านั้นจะสามารถช่วยเราผ่านสถานการณ์ยุ่งยากเหล่านี้ได้ นะครับในปีถัดมานะครับนะ ฮัดสันก็เป็นโรคตับ กำเริบนะครับแล้วก็ปอดก็ไม่ใช่เจ็บอย่างเดียวแต่หายใจขัดตลอดเวลาการนอนไม่หลับส่งผลให้ร่างกายเจ็บป่วยลงแล้วก็จิตใจก็ท้อแท้มีทางเดียวตอนนี้ก็คือต้องกลับไปฟื้นฟูสุขภาพ และก็เปลี่ยนเป็นดูแลงาน ของคณะอยู่ที่ประเทศอังกฤษแทนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไว้มาดูกันในครั้งต่อไปนะครับเวลานี้เราอธิษฐานด้วยกัน โอ้พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระเจ้าฮัดสันเทเลอร์นั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจสอนลูกของตัวเอง และอยากเห็นลูกของตัวเองเติบโตและขณะเดียวกันเขาก็หนุนจิตชูใจคนจีนให้รู้ว่าไม่มีใครปกป้องเราได้แต่พระเจ้าเท่านั้นจะปกป้องเราได้ให้วางใจแล้วก็ไว้วางใจว่า พระเจ้าเคยช่วยเราอย่างไรสถานการณ์ข้างหน้าจะยิ่งลำบากหรืออย่างไรพระเจ้าก็จะ มีความหวังใจว่าพระเจ้าจะช่วยเราได้ต่อไปให้ไว้วางใจในพระองค์แล้วขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสอนและฝึกความคิดจิตใจของพวกเราที่จะมีความมั่นคงในความเชื่อวางใจในพระเจ้าแบบที่ท่านฮัดสันมีเพื่อเราจะเผชิญกับสถานการณ์ในโลกยุคปัจจุบันที่มีหลายเรื่องที่ท้าทายเราในการดำเนินชีวิตท้าทายลูกของเราในการดำเนินชีวิตท้าทายคริสตจักรของเราในการทำภารกิจต่อไปขอพระเจ้าทรงสอนและฝึกพวกเราด้วยขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องของเราทุกคนได้รับกำลังเช่นนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าตัวอย่างของฮัดสันกับความไว้วางใจในพระเจ้าของท่านนั้นโอ้โหท้าทายเราให้สิ่งนี้ท้าทายพี่น้องเติบโตในพระเจ้าเสมอนะครับพบกันครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ